สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บ่าวสวนจิกนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้นทางที่พี่บ่าวยังไม่เคยมานะครับ ยังไม่เคยใช้เส้นทางเส้นนี้เลยเป็นเส้นทางลัด จากอำเภอนาดูนมุ่งสู่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้เริ่มออกจากอำเภอนาดูนนะครับ ไปตามถนนไม่มีชื่อนะครับ เป็นถนนที่ไม่มีชื่อยังไม่มีชื่อนะครับ ต้องขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ มีชื่อไหมนะครับ แต่เป็นถนนตรงไปที่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับ ไม่ใช่เส้นทางหลักนะครับ <coughs> ก็เริ่มต้นด้วยถนนลาดยางนะครับ ที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นถนนลาดยาง2เลน ตอนนี้อยู่ในชุมชนก็จะมีไฟแดงไฟสัญญาณจราจรนะครับ ตามบ้านนอกยังมีไฟจราจรนะครับ ไฟสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นถนนทางลาดยางนะครับ เหมือนอยู่ในชุมชนนะครับ เป็นถนนอยู่ในชุมชนที่มุ่งหน้าไปเป็นทางลัดก็คือไปที่อำเภอแกดำคือเป้าหมายนะครับ ก็อยากมาดูว่าถนนตามที่ต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆของภาคอีสานของเราจะเป็นอย่างไร มีที่ไหนบ้างที่จะเป็นถนนแดงถนนกันดารบ้างนะครับ ก็พยายามไปที่ไหนก็จะถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าถนนหนทางตามภาคอีสานตามต่างจังหวัดตามชนบทแต่ละที่แต่ละทางเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูได้นะครับถึงความเจริญความไม่เจริญของเมืองไทยของเรานะครับ ตอนนี้ออกจากชุมชนแล้วนะครับ ก็ยังเป็นถนนลาดยางอยู่นะครับ ถนนลาดยาง2เลนนะครับที่ไม่กว้างเกินไปนะครับ แต่รถก็สามารถวิ่งสวนทางกันได้ไปมานะครับ ก็ดูไปพร้อมกันนะครับ พี่บ่าวเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ดูสิว่าจะเป็นอย่างไร ถนนก็มีหลุมบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ วิ่งรถได้อย่างสะดวก ถนนก็ไม่ถึงกับว่าดีนะครับ ก็ยังมีหลุม พี่บ่าวยังตกหลุมอยู่เป็นระยะ ต่อด้วยถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีต มีถนนมีไฟฟ้า นะครับแต่ว่าไม่มี ไฟตาม ไหลทางนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็คงจะไปได้มาได้แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ รู้สึกจะเปลี่ยวหน่อยเนื่องจากว่าไม่มี หมู่บ้านคนอยู่นะครับแถวนี้ มีสถานที่ท่องเที่ยวบอกว่ามี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่รู้เป็นอย่างไร ตั้งแต่ขับรถมานะครับเพิ่งเจอเศษกระดาษ1จุด นะครับด้วยความมักง่ายของกลุ่มคน ที่ใช้ถนนนะครับ ใช้แล้วกินแล้วก็ทิ้งไปทั่วถือว่าเป็น บุคคลที่ไร้มารยาท นะครับ ก็มาเข้าอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งชุมชน นะครับสองข้างทางก็จะเป็น ทุ่งนานะครับตอนนี้ไม่มีข้าวแล้ว เก็บเกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตอ ซังฟาง นะครับ เข้าสู่อีกหนึ่งชุมชนนะครับบ้านหลุบควัน บ้านหลุบควันอำเภอนาดูนนะครับ ก็เส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางที่ใช้ สัญจรเป็นทางหลักนะครับเป็นเส้นทางลัดเลาะตาม ชุมชนตามหมู่บ้านอยากจะให้ทุกท่านได้ดูว่า ถนนตามชุมชนตามหมู่บ้านมันเป็นอย่างไรนะครับ ดีไหมมีข้อบกพร่อง มีจุดไหนที่น่าจะได้รับการพัฒนาบ้าง นะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะได้ดูแลได้ปรับปรุงได้แก้ไข นะครับ แต่เท่าที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังใช้ได้นะครับแม้จะมีหลุมบ้าง นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ พี่บ่าวจะหลงทางหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เอาใจช่วยไม่ให้หลง นะครับเข้ามาในชุมชนแล้วก็จะมีทั้งหมู่บ้านบ้าง นะครับมีบ้านเรือนคนอยู่ตาม ไร่สวน นะครับเข้ามาในป่านี้ยังมีที่ขายของนะครับมีเนื้อหมูขายอยู่ เพราะว่าเขาจะมีฟาร์มอยู่ข้างทางเขาก็จะชำแหละขาย <coughs> บางแห่งอาจจะมีรีสอร์ทมีที่พัก ก็ดูซิว่าจะมีไหม ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ไม่มี GPS ดูเลย ถ้าไปแล้วเส้นทางมัน หมด ก็คงจะ ต้องกลับคืน ลงจากถนนลาดยาง นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นถนน หินคลุก นี่เจอละถนนหินคลุกนะครับ แต่ถนนหินคลุกก็ยังดีนะครับไม่ใช่ถนนแดงก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพิ่งเจอ ถนนที่มีฝุ่น อ้าวหมดแล้ว ต่อไปขึ้นลาดยางก็ขึ้นคอนกรีต นะครับ นิดเดียวนะครับประมาณ 30 เมตร นะครับ เข้ามาตรงนี้ก็ถนนร่มรื่นมากนะครับเป็นถนนคอนกรีตอยู่ในกลางดงกลางป่า นะครับ ถนนคอนกรีตที่ได้มาตรฐาน นะครับดูแลโดยองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ ไปทางไหนเนาะนี่เนาะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับคาดว่าคงไม่หลงทาง ท่ามกลาง ป่าดง นะครับก็ยังเป็นถนนคอนกรีต ถือว่าเป็นถนนไปไร่ไปนา ไปสวนของชาวบ้าน นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆมีป่าอ้อย มีไร่อ้อย ไร่มัน นะครับโอ้มีสัตว์ป่าด้วย มีสัตว์ป่าวิ่ง นะครับมีน้องกระแต